สวัสดีครับวันนี้พบกันที่ร้าน P Motorbike อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจัดมาให้อีกแล้วนะครับกับต้องบอกเลยว่าในท้องตลาดก็หายากพอสมควรและยิ่งรถสวยๆแบบนี้ยิ่งหายากเลยนะฮะนั่นก็คือเจ้า Honda XL750 นั่นเองนะฮะรถปี 2024 สภาพสวยๆหล่อๆแบบนี้ มากับอุปกรณ์จัดเต็มพร้อมออกทริปนะครับใครเล็งอยู่หาอยู่ห้ามช้าห้ามพลาดนะฮะเดี๋ยวผมจัดให้ราคาแบบเร้าใจนะครับรถมือเดียวไม่แท้แน่นอนมาซูมดูรายละเอียดกันครับของแต่งที่รถทัวริ่งต้องมีเลยนะฮะขาดไม่ได้เลยนะครับชิวหน้าบังลมนะฮะพร้อมเดินทางนะครับไซเลียวหรือ crash bar นั่นเองนะฮะ แน่นหนานะครับป้องกันรอยขีดข่วนป้องกันอุบัติเหตุต่างๆนะครับยางหน้ามาพร้อมกับดอกยางที่ยังเต็มอยู่ยางเดิมติดรถศูนย์นะฮะนี่ครับดู แทบจะไม่เคยลุยทางดินเลยนะดูคอท่อนะครับดูห้องเครื่อง ใส่กิ้งฮะกาบหม้อน้ำมีมาให้นะครับนี่ครับ ไฟสปอตไลท์นะฮะmotowolf นะครับมีสวิตช์มีสเต็ปนะครับ crash bar แบบเต็มลำนะฮะยันนี่เลยครับฝาเครื่องสวยมากสวยใสเลยครับ ดูดิเท้านี่ คือรถแบบดูแลรักษาดีมากนะฮะ ผมไม่รู้จะอวยยังไงเลยคือแบบ สวยจริงๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ปี๊บนะฮะก็เป็นลักษณะของ rack โคดไว้ของค่ายไรโน่นะฮะ3ใบมีมาให้ครบเลยพร้อมเดินทางพร้อมทัวร์นะครับผ้าเบรกอัปเกรดเรียบร้อยครับของเนสเตอร์นะฮะ ยางนะครับพร้อมใช้ครับพร้อมเดินทางแล้วก็ คันนี้เดี๋ยวเราเช็คศูนย์ให้ประกันศูนย์จะได้ไม่ขาดนะฮะแล้วก็ เพราะว่า ถึงระยะเช็คศูนย์และกุญแจ2ดอก book service คู่มือครบนะครับใครรับจบคันนี้หรือลูกค้าจะเอาไปเข้าศูนย์เองก็ได้เช่นกันนะฮะในส่วนของ เลขไมล์ฮะ นี่ครับ Honda หนูหน้าจอล้ำทันสมัยมากนะฮะถึงระยะ service แล้วนะฮะ นี่ครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง 16,197 กิโลเมตรเท่านั้นยืนยันการันตีไมล์แท้ 100% นะฮะในส่วนของ นี่ฮะมี USB charger มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของ แป้นจับโทรศัพท์มีมาให้ครบไปเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องการ์ดแฮนด์มีมาให้นี่ โห Tank Buster นะครับการ์ดแฮนด์ Tank Buster ดูแบบ แน่นหนา ดูแพงดูดีมีชาติตระกูลมากครับไป ฟังเสียงเครื่องกัน แบตอ่อนแบบนี้ไม่ต้องห่วงฮะเราไม่ปล่อยรถที่ไม่พร้อมใช้งานออกไปแน่นอนครับ แบตเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลย นี่ ขี่ง่ายมากขี่ง่ายมากนะครับเบากระทัดรัดนะครับ ต้องบอกเลยว่าใครที่ต้องการรถคันหนึ่งที่ใช้ได้ครอบคลุมที่จะเป็นถามว่าได้เป็นรถ Daily Use ผมมองว่าส่วนตัวผมไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียดเลยเอาปี๊บออก ขี่ Daily Use ได้สบายแล้วก็ ถ้าพูดถึง ในคลาสนี้ก็หาตัวเปรียบได้ยากเพราะว่าเป็นรถ Adventure Touring ที่ มันจะ Adventure ก็ได้ครับจะ Touring ก็ไม่น่าเกลียดนะฮะแล้วก็สำหรับที่ใครจะต้องการหารถที่มองว่า คันไม่ใหญ่จนเกินไป คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะฮะคันเร่งนุ่มนวลนะครับหน้าจอล้ำทันสมัย นี่ฮะ สปอตไลท์มี step ให้ด้วยนะฮะ เป็นไงฮะ step มีฮะเปิดค้างได้ เปลี่ยนสีได้ฮะ ไปครับเดี๋ยวดู feeling การขับขี่กัน โอ้โห ลมเย็นๆหนาวๆแบบนี้นี่ขี่แล้วอยากออกทริปเลยครับ โหอากาศเย็นๆแบบนี้นะฮะลมหนาวมาแล้วใครหารถออกทริปอยู่ผมบอกเลยห้ามพลาด นี่ดูครับ
เล่นโหมด
ใช้โหมดได้ด้วยนะฮะ นี่ครับมีโหมดสปอร์ต โหมด standard นะครับโหมด rain นะฮะ gravel ABS ตัวนี้เป็นโหมด user สามารถปรับโหมดเครื่องยนต์ปรับ Engine Brake ปรับ Traction นะครับ แล้วก็เปิดปิด ABS ได้นะครับไฟสูงไฟพาร์ท นะครับครบสมบูรณ์แบบจริงๆคันนี้ ไม่มีที่ให้ติเลย รถไม่ล้มไม่ชนไม่แปะด้วยนะฮะ ถ้าใหม่กว่านี้ก็คงจะต้องป้ายแดงนะครับแต่คันนี้ จะได้ราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงในสภาพป้ายแดงประกันศูนย์ก็ยังคงเหลือนะฮะเพราะฉะนั้นใช้ได้แบบสบายใจหายห่วงมาคลิปเดียวตัดสินใจได้ครับ จานเบรกนี้ครับใสๆเลยนะฮะ แกนรถแบบสวยมากแกนโช้คยังไม่มีหินดีดนะครับนี่ดูรถไม่เคยเข้าป่านะฮะล้อแม็กนิซี่สวยนะครับคอท่อใสห้องเครื่องใสนะครับนี่ครับดู crash bar ทางด้านนี้ฮะ ไม่มีรอยเลยนะครับ ทางที่เหยียบนะครับคันเกียร์สวยกริ้งนะฮะ โซ่สเตอร์นะครับในส่วนของสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบจริงๆคันนี้ผมไม่รู้จะผมใช้คำว่าใหม่ได้เปลืองจริงๆนะครับกับรถทัวริ่งที่ หลายๆคนต้องบอกเลยว่า ก็หารถทัวริ่งเนี่ยมันเป็นรถใช้งานเป็นรถเดินทางนะครับหาสภาพสวยๆเนียนๆเนี่ยค่อนข้างยากกว่าที่ถ้าใครเคยติดตามผมอยู่หรือดูผมนะมานะครับก็จะต้องบอกเลยว่าทัวริ่งแต่ละคันเนี่ยผมคัดแล้วคัดอีกจริงๆนิยามของผมก็คือถ้าใหม่กว่านี้ต้องป้ายแดงเพราะฉะนั้นคันนี้ผมจัดมาให้แล้วครับราคานะครับผมขออนุญาตเปิดราคาเพียง 289,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับ 289,000 บาท เงินสดจัดไฟแนนซ์มีบริการถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศไทยเช่นกันนะครับ อยากได้คันนี้รีบให้ไวนะครับเบอร์ติดต่อครับ 0625091529 นะครับสนใจติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ